สวัสดีครับทุกคน เกษตรกินได้บายนพดลครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปมาประมาณ สิบวันนะครับ ยุ่งอยู่กับสวนฝรั่ง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ตัดฝรั่งไปขาย ไปขายมาได้ สามสี่ วันแล้วครับ ฝนตกเลยหยุดก่อนนะครับ มาหยุดห่อฝรั่งก่อน ทั้งห่อแล้วก็เก็บขายด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วง ทำเงินแล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปประมาณสักผมเก็บวันละสี่ตะกร้าผลไม้เนี่ยครับ ตะกร้าเนี่ย ละสี่ตะกร้านะครับ ไปขายตอนเย็น เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนเพื่อน มาเก็บแล้วก็ออกไปขายด้วยกัน นะครับ ครับส่วนการเลือกว่าลูกไหนเราจะเก็บได้นะครับ ก็ ดูง่ายๆนะครับ ดูลักษณะของกิ่งที่มันโน้มลงมานะครับ เนี่ยมันจะโน้มลงนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่ สีผิวนะครับ ดูสีผิวของฝรั่ง ก็จะออกขาวอมเอ่ออมเหลืองนะครับ เขียวอมเหลืองไม่ใช่ขาวอมเหลืองนะครับ ออกสีเหลืองเสมอกันทั้งลูกนะครับ ดูที่ ตูดก่อนนะครับเนี่ยในตูด ตูดฝรั่งนะครับ แล้วก็มาที่หัว ต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ สีเสมอกัน ไม่ใช่ว่าตูดออกเหลืองๆแล้วหัวเขาเขียวๆเนี่ยยังไม่ได้นะครับ อันนั้นจะติดฝาด ลักษณะนี้นี่เก็บได้นะครับ วันนี้ก็ สีเข่งครับ ไม่ใช่สีเข่งเขาเรียกอะไรเข่งผลไม้ใช่ไหม
สี่ตะกร้า
สี่ตะกร้าไปวันนี้พอ วันนี้ประมาณนี้แหละไปเข้าบ้านกัน อืดรถประจำตำแหน่งครับ ร้อยโลได้ไหม ได้ได้เนาะ ประมาณร้อยโล
ไม่ถึงประมาณใกล้เคียง
ไม่เคยชั่งสักที
ไม่มีกิโล
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงร้อยโลหรอก
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลได้ค่ะ
ก็ถึงที่หมายนะครับ เป็นตลาดตอนเย็น ของ อำเภอด่านขุนทดนะครับ ตอนนี้ก็ขณะนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ ตั้งแผงเสร็จแล้วครับ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศค่ำๆให้ดูอีกสักรอบนะครับ ก็ตอนนี้มันเพิ่งประมาณบ่ายสองนิดๆนะครับบ่ายสองกว่าๆ มีสองไซส์นะครับ สามสิบห้า สามโลร้อยก็อยู่ประมาณสัก ห้าลูกนะครับแล้วก็ผมคัดพิเศษไซส์ใหญ่จัมโบ้ ประมาณสามลูกกิโลหรือสี่ลูก นะครับไม่เกินสี่ลูก อันนี้ก็จะขายสี่สิบบาท นี่นะครับประมาณห้าลูกกิโลหนึ่งนะครับ ไซส์ก็พอดีพอดี อันนี้ก็เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ ไซส์จัมโบ้ก็อยู่ประมาณ สามลูกกิโลหรือสี่ลูกกิโลนะครับประมาณนี้แล้วก็จะเป็นมะนาว มะนาวไร้เมล็ดนะครับจากสวนของเราเองแล้วก็จะมีกล้วย อันนี้ก็ ปลูกเองขายเองครับ สบายใจ ครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ เกือบจะหมดแล้วครับฝรั่งเหลืออยู่นิดเดียวนะครับมะนาวก็เหลือนิดเดียว กล้วยก็เหลือนิดเดียวนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูตลาดเย็นๆนะครับตลาดศาลเจ้าด่านขุนทดเย็นๆ ก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ หมดไปสี่เข่งผลไม้ นะครับ หมดแล้ว ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ